นะ
เอาเบอร์เจ้าของร้านไหม
เออเบอร์เจ้าของร้านอยู่ไหนเนาะ
ด้วย
อ๋อมีเบอร์ผู้จัดการด้วย
ไอ้เบอร์บนกันเลยค่ะเพราะที่เราเบอร์ล่าง ลองถามว่าถ้าอยากได้แฟรนไชส์สิไหมคะ
อืม อืม
ตู้มันน่าตู้มันน่าจะต้องใช้เหรียญของมัน
ใช่ไหม อ่า
แล้วแต่ลูกค้ามาสะดวกไหมค่ะบางคนก็บ่สะดวกก็ฝากเฮาก็ได้แต่เฮาบ่ได้คิดค่าบริการค่ะฝากโอนฝากซักแม่นค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วแต่เขามีธุระแต่บางเทื่อลูกค้าก็เฮ็ดเอง
อ๋อ
เพราะเขาอั่นแบบว่าเสื้อผ้าเขาก็บ่อยากให้เห็นเนาะนะจ้ะสำคัญเลยพวกกางเกงในนี่ก็เฮ็ดใส่เอง
ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่แต่ส่วนใหญ่เขามาฝากเราหรือว่าเขาหยอดเอง
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
อ๋อห้าสิบห้าสิบ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ที่นี่มีพนักงานกี่คนคะ
มีสองคนค่ะ
อ๋อพนักงานสองคนเปลี่ยนกะเหรอคะ
แม่นค่ะ
อ๋อมีพนักงานสองคนเปลี่ยนกะ
กะเท่าไหร่ครับ
กะละสิบสองชั่วโมงไหม
แม่นค่ะ
อ๋อ
ไอ้ของหนูยังเป็นรายวันค่ะหนูไอ้เพิ่งเข้ามาไหมค่ะ
อืม
อ๋อให้รายวัน
แม่นค่ะแต่อีกอีกคนหนึ่งบ่รู้ว่าเป็นรายวันหรือรายเดือน
อ๋อหมายถึงว่าไอ้เจ้าของที่ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยจ้างเราใช่ไหมคะหรือว่าบริษัทจ้าง
เพิ่นเป็นเจ้าของค่ะ เพิ่นจ้าง เจ้าของอยู่นี่เพิ่นจ้างนะคะ
อ๋อเจ้าของ
จ้าง
อืม
ตู้นี้คือต้องเอาไปบัญชีไง
อืม อืมเขาก็จะหยอดเหรียญแบบนี้
อืม ใช่เป็นเหรียญมันเอง เหรียญเพนกวิน
อ๋อเป็นเหรียญเป็นเป็นเหรียญเอ่อ
ใช่ เราแรกเราเอาเงินผ่าน
อ๋อเป็นเหรียญแรก
อันนี้เป็นตัวเช็คสต็อกเงินว่ามันมาเท่าไหร่จะได้โกงก็ได้
อ๋อ
มี Wi-Fi ฟรี สมมติจะตั้ง Wi-Fi ใช่ไหมแล้วก็ตั้งร้านน้ำ
นะคะ